สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับน้าหลาน
พาไปค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่กันที่
ทางคิดค่ะ
Sun Kiss นะครับเป็นโรงแรมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับ อาหารเราก็ได้กันแล้วไม่กินอะไรอยู่คะ
ชาแมวค่ะ
อ๋อ อร่อยไหมคะ นี่แล้วก็อันนี้นะครับของผมที่สั่งมาก็จะเป็น Baby Bloom นะครับ ในราคา 160 บาท ก็คือข้างล่างก็จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่กับโซดาที่จะให้มา
หวานเลยอ่ะ มันหวานอ่ะ
มันหวานใช่ไหมคะ กัดเลยค่ะ
แล้วหนูได้กินอ่ะ หนูได้กินอ่ะ
ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆครับ ไปดูบรรยากาศ รอบๆของคาเฟ่ ที่นี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่ไปกันเลยครับ ฮัลโหลระวังนะ จับมือนะไว้ นี่เดี๋ยวตก นี่บรรยากาศร้านข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนี่
ถ้าเรานี้จะตก
ค่ะ ตรงนี้มันจะตกค่ะ
แหมเราต้องการเขตเลยไหมอะไรสบายยายอ่ะ เราต้องการเขตเลยอ่ะ ถ้าแบบน้ำได้ไหม
นี่ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามลงนะ ที่นี้นะครับก็ชื่อว่า Sunkiss Cafe นะ คาเฟ่แห่งนี้นะเขาก็จะมี โรงแรมด้วยนะครับ เป็นห้องพัก แล้วก็จะมีวิวสระน้ำอยู่ตรง นี้เลย เป็นสระที่ใหญ่มากๆเลย ก็นอกจากบริเวณสระว่ายน้ำของคาเฟ่ที่นี่นะครับ เขาก็จะมีมุมที่อยู่ริมคลองด้วย ไม่เอาไม่เอา
นี่คือสระว่ายน้ำค่ะที่เรามาว่ายเป็นนะคะใส่มากค่ะ
โอเค
สองเนี่ยมีทั้งสอง มีคนแล้ว
แล้ว ไม่มีคนแล้วโอเคนะครับขออนุญาตถอดแมสนะครับเนื่องจากไม่มีคนแล้วนะครับ
ถ้ามีคนแล้วต้องขายแมสนะ
ไม่มี ใช่ถ้ามีคนแล้วเราก็จะใส่แมสนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับคาเฟ่ในวันนี้ที่น้าพานโมมาคะ
ของกินเยอะมากค่ะอร่อยมากค่ะ
แล้วคาเฟ่เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะที่นี่
สวยค่ะ
แต่ว่าข้อเสียของที่นี่ก็คือจะมีที่จอดรถที่ค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฮาร์ดครับ
หนูน้ำมอค่ะ
อ้าวอย่าพึ่งอย่าลืมอะไรคะอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดกลับมาใครด้วยนะคะ
โอเคบ๊ายบายครั
บ๊ายบายค่ะ
บ